เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของรถยนต์ All New Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้กันครับ สนับสนุนโดย
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร 025138850
รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่คือรถยนต์ Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury นะครับ 2.5 นั้นหมายถึงขนาดความจุของเครื่องยนต์สันดาปภายใน HEV นั้นก็หมายถึงเป็นรถแบบไฮบริดคือมีเครื่องยนต์สันดาปภายในทำงาน ทั้งร่วมกันผสมผสานกันกับ ระบบไฟฟ้า Premium Luxury ก็หมายถึงว่าเป็นรถตัวท็อปในรุ่นนี้อุปกรณ์ครบที่สุดนะครับออกมาคราวนี้เนี่ยปรับแต่งดูบุคลิกแปลกไปทีเดียวนะครับการออกแบบตกแต่งภายในก็ใช้สีแบบ two-tone ครับด้านบนเป็นสีดำ ลดการสะท้อนไปที่กระจก ด้านล่างก็สีออกสีขาวสีเบจให้รู้สึกสว่างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆก็ใส่มาแบบ เต็มเหนียวถ้าจะว่าไปแล้วนะครับ หน้าจอก็เป็น แบบ สมัยใหม่นะครับ เป็นแบบดิจิตอล บวกกับ ทำเป็นหน้าจอเลียนแบบ อนาล็อกเดิมไว้หน่อยๆการขับขี่นั้น เลือกได้4รูปแบบนะครับหรือว่า4โหมดด้วยกัน รูปแบบแรกก็คือใช้ไฟฟ้าล้วนๆที่เรียกกันว่าเป็น EV โหมด รูปแบบที่2ก็เป็นรูปแบบของการประหยัดหรือว่า Eco Mode รูปแบบที่3เป็นรูปแบบปกติ Normal Mode ส่วนรูปแบบที่4ก็เป็น Sport Mode โดยก็เลือกได้จากสวิตช์ นะครับที่อยู่หลังคันเกียร์นี่ ใน EV Mode นั้นเนี่ยจะเลือกได้ก็ต่อเมื่อมีกระแสไฟฟ้าในแบตเตอรี่ไฮบริด เหลือเพียงพอนะครับ ถ้าไม่เพียงพอเขาก็จะแจ้งนะครับเรื่องของ เบาะนั่ง ทั้งคนขับและก็ คนนั่งเป็นเบาะแบบหุ้มด้วยวัสดุประเภทหนังนะครับ ส่วนจะเป็นหนังอะไรอย่างไรผมไม่ทราบนะฮะ ก็ออกสีนวล ของฝั่งคนขับนี่ก็มีหน่วยความจำ2ตำแหน่ง แล้วก็ทั้งซ้ายและขวาคือทั้งคนขับและคนนั่ง ก็มีสวิตช์ ปรับ ระบายอากาศนะครับพูดง่ายๆคือมีพัดลมเป่า ระบายความร้อนเวลาต้องจอดตากแดดนะสำหรับบ้านเราก็คงเป็นอย่างนั้นนะครับทำให้เกิดความสะดวกสบายมากขึ้นรวมทั้งระบบนวดด้านหลังนี่ยังถือว่า ให้ความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับพนักพิงเบาะหลังก็ปรับเอนได้นะฮะปรับเอนได้ ให้เกิดความสะดวกสบายให้เกิดความผ่อนคลาย มากขึ้นสำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะ ก็เป็นการออกแบบที่ทำให้ ทั้งคนนั่งและคนขับ มีความสะดวกสบายมากขึ้น มีระบบ ชาร์จโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบไม่ต้องใช้สายนะครับ นะ wireless charger สามารถทำการชาร์จได้ ช่องเก็บของช่องวางของ ครบถ้วนเยอะแยะนะฮะ ข้อมูลทางเทคนิคในส่วนของ Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้ ก็คือในส่วนของเครื่องยนต์สันดาปภายในก็เป็นเครื่องยนต์ในรหัส A25A FXS เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบแถวเรียงเพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบ 4 วาล์วต่อสูบ ในแบบ D4S หรือว่า D4S VVT IE เป็น เครื่องยนต์ที่มีความกว้างกระบอกสูบ 87 มิลลิเมตร ระยะชัก 103 มิลลิเมตร ความจุรวมก็ 2,487 ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ 14.0 ต่อ 1 ให้กำลังในส่วนของเครื่องยนต์สันดาปภายใน อยู่ที่ 178 แรงม้า เมื่อทำงาน 5,700 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 221 นิวตันเมตร เมื่อทำงานตั้งแต่ 3,600 รอบไปจนถึง 5,200 รอบต่อนาที รองรับน้ำมัน E20 ส่วนในระบบไฟฟ้า ก็เป็นมอเตอร์ซิงโครนัสแม่เหล็กถาวร ขนาด 88 กิโลวัตต์ มีแรงบิด 202 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ 6.5 แอมแปร์ชั่วโมงนะครับ ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ ECVT กำลังรวมของเครื่องยนต์กับไฟฟ้าเนี่ยก็ได้ 211 แรงม้า ช่วงล่างด้านหน้าเป็นอิสระ MacPherson strut ส่วนด้านหลังก็เป็น อิสระปีกนกคู่ ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พวงมาลัยเป็น Electric Power Steering ความยาวตัวรถทั้งคัน 4,885 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,840 มิลลิเมตร แล้วก็ส่วนสูง 1,445 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,825 มิลลิเมตร ยางเป็นขนาด 235 ซีรีส์ 45 ขอบ 18 นิ้ว ถังน้ำมันจุ 50 ลิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องคร่าวๆของเจ้า Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้เป็นรถที่ ถือว่าออกแบบมาด้วย ความประณีตจริงๆ แล้วก็สวยงามครับนะฮะ อย่างที่ผมบอกสวยงามจน แทบจะลืมไปเลยว่า นี่คือ Toyota Camry ขับในรูปแบบของไฟฟ้า ก็เสียงเงียบ แอร์เย็นฉ่ำแอร์เนี่ย3ส่วนครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลัง แยกกันปรับได้ตามความพึงพอใจ คันนี้เป็น Premium Luxury เป็นตัวท็อปก็มีซันรูฟด้วยนะครับมี panoramic sunroof ก็ ทำให้ ยิ่งรู้สึกว่าห้องโดยสารมันกว้างมากขึ้นถ้าเปิดขึ้นมานะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่าการออกแบบนั้นท่อนล่างก็ใช้สีที่มันสว่างอยู่แล้วนะฮะ เป็นรถที่ยังขับได้สนุกสมใจครับพละกำลังทั้งเครื่องยนต์สันดาปภายในทั้งไฟฟ้าเวลาออกมาผสานกันนี่แหมมัน ปรุดปลาดดิ ช่วงล่างทำมาได้ดีทีเดียวครับ แน่น firm แต่ไม่ได้กระด้างอะไรเลยนะครับ ขับในเมืองก็คล่องตัวครับ หรือว่าขับเดินทาง ระหว่างจังหวัดนะครับ ขับทางที่คดโค้งให้การทรงตัวดี การเก็บเสียงดีมาก เงียบสนิท จะบอกว่าเป็นรถที่ขับเองก็สนุก นั่งเบาะหลังก็สบายนะครับ เพราะว่าผมได้ลองนั่งเบาะหลังมาแล้วนะครับ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ Premium Luxury นี่พนักพิงเบาะหลังปรับเอนได้หน่อยปรับ เรื่องของระบบปรับอากาศแยกส่วนกับคนข้างหน้า ทำให้ นั่งได้สบายมากขึ้นครับ นี่ก็เป็นรถ ที่ผมเอามาขับในวันนี้ ดังนั้นเมื่อผมบอกกับท่านผู้ชมว่ามันขับได้สนุกขับได้สบาย ผมก็ขออนุญาต ขับมันต่อไปแล้วกันนะครับ All New Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้ ถือว่าเป็น Toyota Camry ที่ออกมาใหม่ Camry ที่ออกมาใหม่เนี่ยจริงๆ แล้วมี 4 รุ่นย่อย เป็นไฮบริด 2 รุ่น เป็นเครื่องยนต์สันดาปภายใน 2 รุ่น ตัวนี้เป็นตัวท็อปครับ รูปทรงหน้าตาก็สวยงามครับนะครับ ตามสไตล์รถสมัยนี้ทำให้ดูกว้างมากขึ้น ทำให้ดูเพรียวลมมากขึ้น แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆภายในนั้น จะว่าไปแล้ว Toyota ทำ Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้ออกมาเนี่ย ทำออกมากลางๆ คำว่ากลางๆของผมก็คือ จ่ายเงินแล้วขับเองก็สนุก จะไปนั่งเบาะหลัง มีพนักงานขับรถให้นั่ง เบาะหลังก็สบาย ถือว่าเป็นรถที่สมราคาขับได้สนุกทีเดียว โดยเฉพาะยิ่งโตโยต้าระยะหลังๆเขามีระบบที่เขาเรียกกันว่าคินโตะยิ่งทำให้การเข้าถึง การครอบครอง ง่ายขึ้น นะครับ ก็ลองดูครับมีหลากหลายช่องทาง เดี๋ยวนี้การตลาดรถยนต์แข่งขันกันดุเดือดเลือดพล่านเหลือเกิน แต่สำหรับผมแล้ว Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury คันนี้ ขับสนุกครับ